<coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูด ที่น่ารักและน่าเอ็นดูทุกท่านอีกแล้ว และวันนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะมาบวก มีฮอกตัวตึงแห่งวงการ ที่หลายตัวละครทั้งสโล ทั้งซูซาโนโอก็ตบพี่แกไม่ได้เลยแม้แต่น้อย บอกคำเดียวว่าแพ้อย่างยับเยินและลับยับยับครับ และรอบนี้ขอเป็นทางฝั่งของตัวตึงของทีมดราก้อนบอลกันบ้างดีกว่า และนี่ก็คือทางฝั่งตัวร้ายจิเลนและมีฮอก เออจิเลนและเบบี้เว้ยเชียมีฮอกเชียอะไร <laughs> จิเลนและเบบี้สามเบบี้ชักจะรักจะรัก และแน่นอนหลายคนอาจจะบอกว่า พี่ครับ แล้วไม่เอาโกคูบูมาเลยครับพี่ ผมจะบอกตรงนี้เลยว่าให้มีฮอกมันผ่านสองตัวนี้ไปให้ได้ก่อนไหมครับน้อง บอกคำเดียวว่าจะถึงเออทางฝั่งของซูเปอร์บูเนี่ย แน่นอนว่า ทางฝั่งของ มีฮอกอาจจะยับไปแล้วก็ได้อะนะ <laughs> เออมันมันแรงเกิน
Two hours later.
และนี่ก็คือมหากาพย์ตัวตึงของทางฝั่งของทีมดราก้อนบอล ระดับเบบี้สามพลังโจมตีเป็นล้านกับเจเลน พลังโจมตีเป็นล้านและวง เอ อี โคตรใหญ่ยาวและเบิ่มที่สุดในเกม บอกตรงนี้เลยว่าถ้าสองตัวนี้มีฮอกยังชนะ ต้องเป็นพระเจ้าสุดแสนพระเจ้าแล้ว และที่แน่ๆเลย ถ้าชนะไปได้เนี่ย เราจะเจอทางฝั่งของโกคู บูกับเบบี้แน่นอนครับ และที่แน่ๆเลยสองตัวนี้ผมจะใช้ตรงเงินได้พอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ฮะ และดูวง เอ อี มันสิครับท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยโคตรจะใหญ่ยาวแบบเบิ่มๆบอกคำเดียววง เอ อี ตัวนี้ มันเป็นอะไรที่โคตรจะบิ๊กใหญ่กันเลยทีเดียว และทางฝั่งของเบบี้ไปผมขอเวลาอัพแบบ <laughs> ต้องอัพถึงสองล้านสองล้านสี่กันเลยทีเดียว ไอ้เชี่ยแพงจัดๆและทางฝั่งของจีเลนอัพประมาณล้านกว่าๆครับล้านสองจริงป่าวะ ประมาณล้านหกนะครับเชี่ยแพงสองตัวเลยผมจะพอไหมเนี่ย <laughs> น่าจะแห้ง เอาเลยครับ ตอนนี้ผมได้อัพเบบี้ตันแล้วจะกำลังชาร์จพลังบอลเกงกิสถานฟ้า และทางฝั่งของจีเลนก็บลองลองขึ้นสู่ฟ้าอย่างหล่อเท่แล้วก็ทุบซิลแพคลงมาบรูม เชี่ย เอฟเฟกต์โคตรเท่ครับทุกคนดูดิครับเอฟเฟกต์ของตัวนี้ประสานงานอย่างตะการตาแล้วก็โคตรหล่อเท่และเป็นสง่ากันเลยทีเดียว ล่วงจีเลนชาร์จมาแล้วก็พุ่ง suplex ลงพื้นแบบระเบิดขีปนาวุธปรมาณู กับบอลเกงกิสีดำในการกระจายสู่พื้นแล้วก็เป็นเศษผงและกระจายรอบขี้ดินออกนอกอารูบริเวณ ระเบิดซูพริช
Two thousand years later.
และแล้วช่วงเวลาอันแสนตึงก็มาถึง และเมื่อผมตัดเวลาไปเกือบ สองพัน ปี และนี่คือ damage ของจีเลนครับ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดสอง หน่วย วิการโจมตี สิบสอง วินาที ระยะ หนึ่งร้อย กับวง เอ อี ของเขาที่โคตรจะใหญ่ยาวและอลังการโคตรๆเป็นตัวละครที่วง เอ อี เขาเรียกว่าวง เอ อี ทรงแบบเนี้ย ที่ใหญ่ที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้ คือแม่งใหญ่เชี่ยๆเลย และก็มา combo กับทางฝั่งของเบบี สาม ที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้อย่างตันแล้ว และนี่ก็คือ damage ของเขา เชี่ย สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์หก วิการโจมตี หก และระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหนึ่ง ที่โคตรจะ โอ พี และวิการโจมตี หก ของเขานั้น เป็นอะไรที่ครึ่งหนึ่งของจีเลนเลยก็ว่าได้ครับ ดูนะครับจีเลนแม่งสามล้านแต่ช้าไปถึง หก วินาที และที่แน่ๆเลย ถ้าสองตัวนี้ตบทางฝั่งของมีฮอกไปได้ และแน่นอนว่า จบเกมครับ <laughs> ไม่เหลือซากแน่นอน แต่ที่จะเหลือซากจริงๆอ่ะตัวเงินกูจะพอหรือเปล่าฟ้า แล้วมาดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะอยู่ และฝั่งไหนจะไปกันนะครับ <laughs> ตึงทั้งคู่เลยให้ตายเถอะ ดูครับระเบิดขีปนาวุธปรมาณูลงพื้น แบบบรึ้มกระจายเป็นผงกันเลยทีเดียวครับนะฮะชาร์จบอลเกงกีแล้วก็ปล่อยลงมาครับวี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 แล้วก็ตรุ่ม และมาดูทางฝั่งของมีฮอก ระดับตัวตึงโนหนึ่งในตำนาน ต้องมาลุมกระทืบกันแบบนี้เพราะพี่แกเกรงเกินไป ดู damage ที่แสนอลังการดูนะครับ ตอนนี้ตันกี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวแล้วครับ และ damage ของเขาสองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด และวิการโจมตีห้าที่โคตร โอ พี และโจมตีได้อย่างว่องไวที่สุด และที่สำคัญเลย ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเขา ที่จะแสน โอ พี เชี่ยๆกับการโจมตีทรงกรวยแบบเบิ่มหน้ากระดานเลี้ยงเป็ดของเขา เป็นอะไรที่ อันดับหนึ่งควรมี เชี่ย โคตรเบิ่มมาครับทั้งฝั่งของมีฮอก เห็นแล้วขนตูดของผมถึงจะลุกชันกันเลยทีเดียวในการฟาดฟันดาบสอง Animation Effect ที่แสนจะเท่และตะการตาสัสๆดูดิครับจริงๆจริงๆแล้วก็เจียม ก็เท่ครับน้องๆตึงจัด แล้วมาดูทางฝั่งของจิเลนกันบ้าง เฮ้ย <laughs> ตัวนี้ยังไม่ขายอีกแล้ววะเนี่ย แล้วมาดูทางฝั่งของเบบี้และจีเลนกันบ้างครับ ผมก็ต้องทำการอัพ ให้ทุกตัวได้อย่างตันแล้วก็เบิ่มๆแต่บอกคราวนี้เลยว่าผมอาจจะอัพไม่ตันทั้ง สิบหก ตัว เพราะว่าตัวเงินของผมนั้น อาจจะ ไม่พอใช้ครับ <laughs> ผมจะบอกตรงนี้เลยว่าเงินของผมไม่พอใช้นั่นเอง และเรามาดูกันนะครับว่า สองตัว combo นี้ จะไปได้ถึงที่สุดของการตบมีฮอกได้หรือไม่ ขอตัดข้าม wave ช่วงนี้ไปแล้วกันนะครับ
Five minutes later.
และเวลาอันแสนตึงก็ได้ผ่านไป ใน wave ที่ หกสิบแปด ที่ยังโคตรตึงและโคตรอลังการและโคตรรุนแรง และนี่ก็คือทางฝั่งของเบบีที่ยังไม่อัพตันเลย <laughs> ยังไม่ตันเลยจีเลนก็ยังไม่ครบ และดูทางฝั่งของมีฮอกครับ เชี่ยแทบจะตันทุกตัวแล้ว และต้องมาวัดกันแบบนี้ซึ่งซึ่งหน้าใน wave หกสิบแปด บอกคำเดียวว่าทางฝั่งของ ผมอาจจะแห้งก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ตัน ถ้าตันหมดทั้ง สิบหก ตัว ก็อาจจะมีหนาวกันได้ โอ้ไม่นะ ทางฝั่งของมีฮอกก็เริ่มหลุดมา อย่างหน้ากระดานเลี้ยงเป็ดอย่างทุกข์ทรมาน และทางฝั่งของผม เฮ้ย เขาจะสูสี แต่ทางฝั่งของมีฮอกดันตายก่อนซะงั้นน่ะ โอ้ไม่นะ ทางฝั่งของจีเลน แย่แล้ว อาฮึ แตกเฉย โอ้บ้านะ แพ้ซะงั้น แต่ผมอาจจะไม่ยอม เลยต้องไปหาผู้ช่วยมาใหม่ และนี่ก็คือทางฝั่งของเบบี้สามด้วยผมคนเดียวกับตัวเงิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว และทางฝั่งของมีฮอกกับตัวเงิน ห้า ตัว และทางฝั่งของจีเลนกับตัวเงิน ห้า ตัวครับ และที่แน่ๆเลย <laughs> ถ้ามากันขนาดเนี้ยต้องตันทุกตัวได้อย่างเห็นได้ชัดแน่นอน และนี่คือศึกตัดสินระหว่างเรา เฮ้อ มีฮอกอันดับหนึ่งกับเบบีสามและจีเลน และที่แน่ๆเลยไม่ต้องถึงมือโกคูพระเอกของเราหรอกมั้ง แค่นี้ก็ บอกคำเดียวว่ามีฮอกถึงกับจะแอะแอะแล้วแหละโอ้โหตบมาขนาดนี้ ถ้าตบได้อีกก็คือพระเจ้าแล้ว ดู damage สามล้านกับสองล้าน กว่าที่มากกว่ามีฮอกไปถึงเกือบทุกตัวเลยก็ว่าได้ ตึงจัด
Two thousand years later.
เอาละครับ ก็มาถึงในช่วงหลังเกมที่โคตรจะตึงที่ผมบ้าแตกไปช่วงนั้น ใน wave ที่ หกสิบหก ตอนนี้ผมแทบจะปิด Animation Effect ออกเพราะสายตาผมแทบจะไม่เห็นอะไรอีกแล้ว และดูฝั่งเขาครับ อีกหนึ่งตัวที่เขาจะตันแล้ว บอกคำนี้ว่าโคตรจะเบิ่มแน่นอนใน wave นี้ และใน wave หกสิบหกผ่านไปอย่างโคตรรวดเร็วนะแล้วก็ ทางฝั่งของสองตัวกำลัง combo กันค่อนข้างจะรุนแรงและอลังการโคตรๆลิ้นผมพัน ผมก็เลยทำการที่จะปิด Animation Effect ออกไป และมาดูทางฝั่งของศัตรูที่กำลังเดินผ่านหน้ากระเบื้องกันมาเรียงเป็ด ได้อย่างทันท่วงทีแบบเห็นด้วยสายตาอันสองเบ้าหน้าได้อย่างชัดเจนสุดๆ และนี่คือทางฝั่งของมีฮอก ได้ทำการหลุดหน้ากระดานเรียงเป็ดมาแล้วอย่างทุกทรมาน แต่ทางฝั่งของผม ยังแทบจะไม่หลุดมาเลยแม้แต่น้อย และนี่คือความแตกต่างระหว่างหกกับสิบแปดตัว ว่าโดนลุมกระทืบอย่างโหดร้ายแบบนี้ แน่นอนว่ามีหนาวแน่ๆครับ ตึงจะจัดแน่นอนนะครับน้องๆโอ้โหตึงเกินไป และดูครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป และใครจะเบิ่มคือรือกันล่ะครับเนี่ย เอาแล้วทางฝั่งของมิฮอกได้ทำการฆ่าศัตรูอย่างทุกข์ทรมานได้อย่างฟันฟลอแอนิเมชั่นเอฟเฟกต์แล้วก็ตายอย่างทุกข์ทรมานและหายเฮ้ยเชี่ยแล้วนั่นมันตัวโคนไม่ใช่เหรอน่ะและเมื่อตัวโคนตายแล้วแต่ตัวคนจะเลือดเยอะเชี่ยๆจนหลายคนต้องอ้าปากค้างบอกคำนี้ว่ามีฮอกแพ้โคนอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้วแต่ดีทางฝั่งเลือดของคนและเลือดของคนแตกมาแล้วมีฮอกก็ต้องบ้านแตกเพราะว่าโคนอย่างนั้นเหรอแปะ เชี่ย ทางฝั่งของมีฮอก ได้ยกโรอันดับหนึ่งให้ฝั่งข้างของเบบีและจีเลนแล้วล่ะครับ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ละถ้าลุมกันขนาดนี้นะ แตกไปซะไอ้น้อง ลาก่อย เจอทางฝั่งของเบบีแล้วก็จีเลนไปดิ <laughs> เละ บอกคำเดียวว่ามีเละแน่นอนโอ้โหจะเหลือเหรอ ผมต้องขออนุญาตปิดคลิปในช่วงนี้แล้วล่ะฮะ
What? What the fuck?